วันนี้เบรกแรกแน่นอนฮะก็ต้องมาพูดคุยกันเกี่ยวกับโรคฝีดาษวานรเพราะว่าหลายคนก็คงจะเห็นภาพข่าวกันแล้วล่ะนะครับว่ากำลังระบาดในยุโรปจริงๆอ่ะเริ่มต้นมาจากทวีปแอฟริกานะแต่ณปัจจุบันประเทศที่ติดส่วนใหญ่อยู่ในยุโรปแล้วก็อเมริกาเราก็กลัวเอ๊ะมันจะมาประเทศไทยหรือเปล่าปรากฏว่าสุดท้ายแล้วเมื่อวานนี้ก็พบผู้ป่วยฝีดาษวานรรายแรกในไทยเมื่อวานนี้เจอแล้วแต่วันนี้ไม่เจอแล้วนะครับไม่เจอผู้ป่วยซะแล้วนะครับบอกว่าออกไปจากห้องพักนะครับก็ยืนยันชัดเจนเพราะแถลงข่าวไปแล้วเมื่อสักครู่ก็คือว่าพอผู้ป่วยมีอาการก็ไปตรวจระหว่างที่ตรวจรอผลเนี่ยเขาต้องมีการตรวจหาเชื้อยืนยัน2รอบนะครับผู้ติดเชื้อเนี่ยก็ไปกักตัวอยู่ที่พักนะพอทางสถานพยาบาลพบว่าเป็นเชื้อฝีดาษวานรพยายามจะติดต่อให้ผู้ป่วยเนี่ยมากักตัวปรากฏว่าติดต่อไม่ได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดก็นั่งแท็กซี่ไปที่อื่นแล้วว่างั้นเถอะนะครับยังหาตัวอยู่กำลังล่าตัวอยู่คาดว่าถ้ายังไม่พบก็น่าจะมีการแชร์ภาพทางสื่อต่างๆเพื่อตามตัวให้ได้เพราะเดี๋ยวจะระบาดไปยังคนอื่นนะครับท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นมาดูครับผู้ป่วยฝีดาษวานรรายแรกในไทยแต่ไม่ใช่คนไทยนะฮะเป็นชาวไนจีเรียเพศชายอายุ 27 ปีแน่นอนครับเขาบอกเขาเดินทางมาจากไนจีเรียนะครับเดี๋ยวก็ต้องดูข้อมูลกันอีกครั้งหนึ่งว่ามาเมื่อไหร่มายังไงนะเอาไว้ชัดเจนซึ่งทีมแพทย์เนี่ยเขาเริ่มรับรู้ว่ามีผู้ป่วยที่อาจจะเป็นฝีดาษวานรเนี่ยตั้งแต่วันที่ 18 กรกฎาคมนะแล้วก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบหาเชื้อนี่แหละเพื่อจะได้ยืนยันชัดเจนนะครับพอยืนยันผลก็คือ 21 กรกฎาคมก็คือเมื่อวานนี้พบผู้ติดเชื้อรายแรกอย่างที่บอกวันนี้ยังหาตัวไม่เจอนะครับแล้วก็มีการสอบสวนโรคเบื้องต้นเนี่ยตอนที่ว่ามาตรวจหาเชื้อเนี่ยนะครับก็พบว่าชายชาวไนจีเรียอายุ 27 ปีเนี่ยเขาบอกว่าเขาก็มาทำธุระเนี่ยทำธุรกิจว่างั้นเถอะมาเที่ยวอะไรก็แล้วแต่นะท่านผู้ชมเป็นคนชอบเที่ยวนะครับและที่สำคัญก็คือก่อนที่จะพบว่าติดเชื้อเนี่ยก็เพิ่งมีเพศสัมพันธ์ด้วยไปเที่ยวสถานบันเทิงด้วยตอนนี้ก็มีกลุ่มเสี่ยงที่ใกล้ชิดคือเพื่อนของเขาเนี่ย2รายตอนนี้ก็กักตัวสังเกตอาการ21 วันส่วนคนที่สถานบันเทิงเนี่ย100 กว่าคนเนี่ยนะครับก็มีการตรวจต่างๆเนี่ยเบื้องต้นมีประมาณ6คนที่ป่วยแต่ยังไม่พบเชื้อนะครับฝีดาษวานรครับเกี่ยวกับเรื่องของฝีดาษวานรเนี่ยนะครับท่านผู้ชมคนที่ป่วยคนที่ติดเชื้อเนี่ยนะต้องกักตัวที่โรงพยาบาลหรือห้องแยกกักตัวส่วนคนเสี่ยงเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับต้องสังเกตอาการ 21 วันถ้าไม่ทำตามนี้ไม่ได้เบื้องต้นเนี่ยนะครับชายชาวไนจีเรียเนี่ยนะครับเขาบอกว่าก็คือว่าพบอาการป่วยก่อนที่จะมาตรวจเนี่ยนะประมาณ 1 สัปดาห์อาการก็คือนี่แหละครับไข้ไอเจ็บคอมีน้ำมูกแล้วก็มีผื่นแดงมีตุ่มนูนแดงตุ่มหนองจากอวัยวะเพศลามไปถึงใบหน้าลำตัวและก็แขนพูดง่ายเลยว่ามีเม็ดมีตุ่มแทบจะทั้งตัวเบื้องต้นที่แถลงข่าวมานี้น่าจะเป็นสายพันธุ์ที่ไม่รุนแรงนะแต่ก็มีความสุ่มเสี่ยงว่าเป็นแล้วอาจจะเป็นแผลเป็นได้นะครับมีหลายคนถามว่าเอ๊ะมันแตกต่างจากมันเหมือนกับอีสุกอีใสขนาดไหนก็ลักษณะเป็นตุ่มคล้ายๆกันแต่อีสุกอีใสเนี่ยนะครับถ้าใครเคยเป็นจะทราบนะผมก็เพิ่งเป็นตอนอายุ 40 เนี่ยมันจะค่อยๆลามหมายความว่าการเป็นอีสุกอีใสมันจะเป็นตุ่มใสก็มีตุ่มหนองก็มีนะส่วนใหญ่จะขึ้นหน้า ขึ้นลำตัวขึ้นหลังเนี่ยในระยะเวลาเดียวกันมันมีทั้งเป็นตุ่มใสตุ่มหนองมีหลายระยะอยู่ในตัวนะครับแต่นะครับเจ้าฝีดาษวานรเนี่ยเป็นแล้วเนี่ยมันจะเป็นลักษณะขึ้นพร้อมกันเลยไม่ลามไม่ใช่ค่อยๆเป็นค่อยๆเป็นขึ้นเป็นผื่นเป็นตุ่มเนี่ยเหมือนกันและจากตุ่มใสจะกลายเป็นตุ่มหนองจะใช้เวลาประมาณวันถึง2วันและฝีดาษวานรจะต่างจากอีสุกอีใสก็คือการเจ็บคอนี่แหละครับเพราะว่าฝีดาษวานรนั้นโดยปกติต่อมน้ำเหลืองจะโตด้วยนี่ข้อแตกต่างกับอีสุกอีใสนะครับดูครับท่านผู้ชมครับฝีดาษวานรเนี่ยก็เกิดจากเชื้อไวรัสจริงๆแล้วเชื้อตัวนี้พบได้ในสัตว์หลายชนิดนะฮะพอเห็นฝีดาษวานรแสดงมาจากลิงไม่ใช่ฮะสัตว์ฟันแทะเนี่ยแทบจะหลายชนิดอะนะฮะกระรอกนะครับลิงก็ใช่นี่นะครับกระต่ายอย่างเงี้ยสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็กก็สามารถพบเชื้อในส่วนของฝีดาษวานรได้นะฮะท่านผู้ชมครับการแพร่เชื้อเนี่ยจากการสัมผัสโดยตรงกับผื่นกับตุ่มที่ขึ้นตามตัวเพราะฉะนั้นการแพร่เชื้อของฝีดาษวานรนั้นยากนะครับกว่าโควิดโดยปกติแล้วคือต้องไปสัมผัสโดยตรงกับผื่นกับตุ่มต่างๆและจากข้อมูลโดยส่วนใหญ่ณปัจจุบันที่ติดอยู่ในทวีปยุโรปนั้นผู้ติดส่วนใหญ่เป็นสุภาพบุรุษเป็นผู้ชายก็มีข้อสงสัยว่าลักษณะเหมือนรักร่วมเพศหรือเปล่าครับนะครับท่านผู้ชมเพราะผื่นมันขึ้นตั้งแต่อวัยวะเพศยันใบหน้าเลยนะการติดจากคนสู่คนของฝีดาษวานรเนี่ยนะครับอย่างที่บอกสัมผัสต้องสัมผัสใกล้ชิดสารคัดหลั่งผิวหนังที่เป็นตุ่มต่างๆนี่แหละครับการป่วยเนี่ยฝีดาษวานรเนี่ยประมาณ 2-4 สัปดาห์ส่วนใหญ่หายได้เองแม้ว่าล่าสุดเขาจะบอกมันจะมีสายพันธุ์ที่จะรุนแรงหน่อยกับไม่รุนแรงนะแต่ก็มีความเสี่ยงว่าอาจจะเกิดแผลเป็นได้มันขึ้นทั้งตัวนะครับและจากข้อมูลเนี่ยตอนที่เริ่มเป็นในทวีปแอฟริกาเนี่ยพบข้อมูลว่าพอติดในเด็กเล็กๆเนี่ยมีโอกาสที่จะเสียชีวิตสูงกว่าผู้ใหญ่แต่ข้อมูลนี้เฉพาะในแอฟริกานะพอในยุโรปเนี่ยนะครับติดแล้วเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วไม่รุนแรงนะครับส่วนใหญ่ก็หายได้เองเพียงแต่ว่าพอเราไปเห็นในภาพก็มันเป็นตุ่มเป็นอะไรเงี้ยส่วนสัตว์สู่คนเนี่ยก็ผ่านสารคัดหลั่งผ่านตุ่มหนองการถูกกัดถูกข่วนเพราะฉะนั้นช่วงนี้ถ้าเป็นสัตว์ที่ไม่ใช่เราเลี้ยงสัตว์ป่าสัตว์อะไรเวลาไปให้อาหารก็ต้องระมัดระวังล่ะนะห่างๆมันหน่อยการกินเนื้อสัตว์ก็เช่นเดียวกันถ้าเกิดว่าไม่ได้ปรุงให้สุกเนี่ยถ้าสัตว์ตัวนั้นมีเชื้อฝีดาษวานรก็จะแพร่เชื้อสู่คนที่รับประทานได้นั่นก็ไม่ควรกินนะว่างั้นเถอะนะนี่แหละครับวิธีการป้องกันพอเห็นอย่างนี้แล้ว มันติดคือต้องไปสัมผัสไปใกล้ชิดเลยฝีดาษวานรเนี่ยเพราะฉะนั้นก็เลี่ยงที่แออัดให้สามารถเว้นระยะห่างเลี่ยงสัมผัสผู้ป่วยนะครับผู้ป่วยอย่างที่ผมบอกนะป่วยฝีดาษวานรเนี่ยต้องสู่การกักตัวในโรงพยาบาลในห้องแยกกักตัวคนที่สัมผัสเสี่ยงเนี่ยนะครับก็ต้องสังเกตอาการ 21 วันไม่ใช่สิ่งของร่วมกับผู้อื่นเลี่ยงสัมผัสสัตว์รังโรคและล้างมือบ่อยๆก็ป้องกันได้ในระดับหนึ่งแหละกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็บอกว่าโรคฝีดาษลิงเนี่ยปัจจุบันก็คือโรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวังหมายความว่าอย่างที่บอกครับถ้าพบคนติดเชื้อขึ้นมาอย่างชาวไนจีเรียเนี่ยต้องกักตัวนะในโรงพยาบาลในห้องแยกกักตัว ส่วนคนที่ไปใกล้ชิดเพื่อนฝูงคนที่ไปเที่ยวเนี่ยอันนี้ต้องสังเกตอาการ 21 วัน ส่วนข้อมูลนะครับในระดับโลกเนี่ยองค์การอนามัยโลกนะฮะ WHO เนี่ยนะครับก็ยังไม่ได้ประกาศให้เป็นภาวะฉุกเฉินด้านสาธารณสุข เพราะผู้ป่วยส่วนใหญ่อาการไม่รุนแรง ณ ปัจจุบันครับผู้ป่วยทั่วโลกนี่นะครับก็ 66 ประเทศแล้ว ประเทศที่ 66 ก็คือไทยเรานี่แหละที่เจอแล้วผู้ป่วยติดเชื้อรายแรกเมื่อวานนี้ ผู้ติดเชื้อล่าสุดก็หมื่นกว่าคนนะมากที่สุดก็คือสเปน 2,000 กว่าคน เยอรมัน 1,800 อเมริกา 1,800 แล้วก็อังกฤษ 1,700 นี่คือ 4 ประเทศแรกเลยที่พบผู้ติดเชื้อมากที่สุดก็ต้องระมัดระวังนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูอีกนะครับว่ามีโอกาสที่จะมีคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงอีกมากน้อยแค่ไหน แต่ตอนนี้แน่นอนครับทางภาครัฐกระทรวงสาธารณสุขสำนักงานสาธารณสุขในพื้นที่ที่ภูเก็ตเนี่ยนะเขาก็ลงพื้นที่ไปเก็บข้อมูลต่างๆนะครับแล้วก็คนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงก็นำมาตรวจนะครับนำมากักตัวสังเกตอาการกันแล้วล่ะนะครับนี่คือสถานการณ์ล่าสุดในการพบผู้ป่วยโรคฝีดาษวานรรายแรก